สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าความชม ในคลิปนี้ จะมาตามสูตรหวยรายวันของค่ะ ของเซียนวาปีปทุมงวดวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนำชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบสูตรของช่องแพรพารวยเฮากดหน้าจอกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาจะไม่เบิ่งก่อนน้ำชม เลขของพอเฮางวดที่ผ่านมาสำหรับเซียนวาปีปทุม ฮานอยของเพิ่นกะบ่ผิดหวังคือเก่าน้ำชมเมื่อวานนี้กะเข้าจังๆคือกันเนาะค่ะชมบ่เข้าน้อยกะเข้าหลายคือเก่าเนาะค่ะสำหรับฮานอยพอเฮาเมื่อวานนี้มาน้อยหนึ่งน้ำชมสี่แปดตรงๆเนาะค่ะ ปังคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเซียนวาปีปทุม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเลขพอเฮาเฉียดฉิวไปแต้มเดียวน้ำชม พอเฮาจัดให้เก้าสามเนาะค่ะเน้นให้นำเลขกระโดดขึ้นแต้มหนึ่งไปเก้าสี่เนาะค่ะหลังจากที่เขารั่วสองงวดซ้อนเนาะค่ะลาวพัฒนางวดที่ผ่านมามาแต่สายวิ่งสายแลนน้ำชม งวดนี้ลุ้นต่อเลยว่าสูตร ลาวพัฒนาของพอเฮาจะแตกปังๆมาตรงๆบ่เนาะค่ะแล้วก็ฮานอยมื้อนี้พอเฮาก็จะจัดชุดเต็มให้คือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม จัดชุดเต็มสิบสองชุดแล้วก็เน้นให้ หกชุดหกหางคือเก่าจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีเฟนช่องพิจารณาเอานะคะเนาะแนวทางก็คือแนวทางมักชอบกระจัดน้ำชม ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพอเฮานะคะ ว่าในงวดนี้พอเฮาจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อ
เออหวัดดีมาละ
โอ้ เป็นไดพ่อ มื้อนี้ยากเวียกบ่พ่อ <laughs>
พอไปพุ่นหัวตามาแม่ไปโคกหัวตามาเนี่ย
โอ้ ธรรมดาเนาะพ่อนะ
พอพ่อโทรศัพท์ไปนำบัดนี้พ่อก็เลยไล่ไปหาว่าหั่น
ค่ะโอเค มื้อนี้ก็ได้เวลานัดหมายเนาะพ่อเนาะพ้อกันยามเว้นเนาะค่ะ มื้อนี้จะตามสูตรฮานอยเนาะค่ะของงวด
นั่นล่ะ
วันพุธเนาะพ่อเนาะพุธที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะเพราะว่าลาวพัฒนา พอเฮาจะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยเพราะว่าลาวพัฒนาพอเฮาให้มาก่อนแล้วเนาะพ่อ สำหรับฮานอยงวดนี้ เป็นงวดวันพุธอ้าวมื้อนี้เขาเรื่องกันเลยค่ะพ่อเลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดค่ะมื้อนี้
ต้องว่า มื้อนี้แก้ตัวไหมมื้อก่อนเขาน้อยเดียวนึง
ค่ะ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานเขาน้อยโพดเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ลุ้นต่อเนาะค่ะ
แม่นใครอยู่บ้างก็มาโตตรงนี่หรอกมาสี่แปดยุ่นล่ะ
สำหรับ ค่ะ เต็มเต็มคือเก่าเนาะค่ะบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายเนาะพ่อเลขรายวันเนาะ อ้าวงวดนี้
จังว่าเลยลูก
เลขวิ่งเลขแล่น
เอามื้อนี้วิ่งศูนย์กับหนึ่งแล้วล่ะ
ฮานอยชุดเต็มมีศูนย์กับหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามค่ะพ่อ
อืมบัดนี้ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็ สี่สองค่ะพ่อ
เออบัดนี้ห้าศูนย์ห้าสามห้าสอง
ก็มีห้าศูนย์ ห้าสามแล้วก็ ห้าสองค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็หกสามหกสี่หกศูนย์
หกสาม หกสี่แล้วก็หกศูนย์ค่ะพ่อ
เออนั่นละล่ะ
อ่า จัดชุดเต็มคือเก่าเนาะค่ะสิบสองชุดนะคะแล้วก็ มื้อนี้หลักร้อยได้ตัวใดครับพ่อ
หลักร้อยมือนี่มีสามกับศูนย์
หลักร้อยงวดนี้มีสาม กับศูนย์นะคะผู้ใดมัก เลขสามตัวก็พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันก่อนน้อมชมค่อยเน้นให้คือเก่าเนาะค่ะ
แม่น
งวดนี้เซียนวาปีปทุมจัดชุดเต็มให้ สิบสองชุดคือเก่าเนาะค่ะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสอง หกสามหกสี่แล้วก็หกศูนย์ถูกต้องนะพ่อ
เออถูกต้องไหมล่ะ
อืมทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องหน่อยครับพ่อในวันนี้ก็ได้
วันนี้เน้น มีศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
เน้นไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองค่ะ
เออบัดนี้ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ ห้าสามห้าสอง
ห้าสามแล้วก็ห้าสองค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะลูก
อ่า จัดชุดเต็มคือเก่านะคะเมื่อนี้กับมันใจคือเก่าเด้อพ่อห้าน้อยเฮา
มันใจไหมล่ะมือนี่มันใจคือเข้าละมือนี่
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มากขอให้แตกปังๆเขาหลายๆรอบเทิงห้าน้อยแล้วก็เทิงลาวพัฒนานะพ่อเนาะเอางวดนี้ก็ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลขของพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคโชคหมานๆกับพ่อนะคะขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออ เออว่าดีไหมล่ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็มสูตรฮานอยรายวันนะคะงวดวันพุธที่ยี่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสูตรชุดเต็มของเซียนวาปีปทุมน้ำชม มักชอบพิจารณาได้เลยนะคะเด้องวดนี้พอเฮาจัดให้ คัดให้นะคะ เลข ชุดเน้นเพิ่นหกชุดหกหางคือศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสาม แล้วก็ห้าสองเน้นๆน้ำชม นี่คือชุดเต็มสูตรฮานอยแล้วก็งวดนี้พอเฮาจัด สูตรลาวพัฒนาออกมาให้พิจารณาคือเก่าน้ำชม มื้อนี้ลาวพัฒนาพอเฮาชุดเต็มนะคะงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขวิ่งเลขแล่นได้หกกับแปดชุดเต็มมื้อนี้มีแปดหนึ่ง แปดห้า แปดสอง หกเก้า หกสอง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็เก้าห้านะคะพอเฮาเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางนะคะสำหรับลาวพัฒนาคือแปดห้า แปดสอง หกสองแล้วก็หกหนึ่งเน้นเน้นน้ำชมเลขสามโต งวดนี้พอเฮาบริจัดให้นะคะสำหรับลาวพัฒนามักชอบสุเซียนวาปีปทุมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนะครับชมผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลขกับพอเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคมันหวานให้ปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ